เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก็มาสดับรับฟังธรรมะข้อคิด ก็ลองมาฟังกันดูนะ เรื่องความไม่ประมาทคือต้นทุนใหญ่ในชาตินี้ อันดับแรกแต่อย่างไรก็ตาม ควรจะรู้ไว้ด้วยว่า เมื่อเกิดมาเป็นคนแล้ว ประมาทไม่ได้ เพราะเรายังไม่หมดกิเลส ไม่ว่าพวกที่มาจากนรก หรือมาจากสวรรค์ก็ตาม ประมาทไม่ได้ทั้งคู่ บางคนเข้าท้องแม่ แม่ก็ไม่อยากได้ อยากจะฆ่าทิ้งเสีย อยากจะทำลายทิ้งตั้งแต่อยู่ในท้อง แต่พอเกิดขึ้นมาแล้ว บางคนได้สิ่งแวดล้อมดี พ่อแม่ไม่อยากได้หรอก แต่ว่าปู่ย่าตายายใจบุญ ยังไงยังไงมันก็เป็นลูกเป็นหลานเรา แล้วเลี้ยงไป ประคับประหมกันไป ประคับประคองกันไป อบรมอย่างดีตั้งแต่เด็ก จะเกะกะเกเรอย่างไรก็ฝึกอบรมกันไป พอโตขึ้นจากการที่ได้รับการฝึกอบรมอย่างดี จากปู่ย่าตาทวด หมอนี่มีโอกาสทำคุณงามความดีได้ สร้างบุญใหม่ได้ แต่ว่ากว่าจะสร้างได้แต่ละอย่างก็หนักหนาสาหัส จะไปตักบาตรก็ให้มีเหตุ วันนี้ วันพระไม่มาไม่ได้ตักบาตรอีกแล้ว อยากจะทำความดี อ้าว ฝนตก ฟ้าร้อง อะไรก็ไม่รู้มาขวางอยู่เรื่อย เพราะกรรมมันมาตัดรอน แต่เมื่อฝืนทำความดีไปทีละเล็กทีละน้อย บุญสะสมได้ เหมือนน้ำหยดทีละหยด สะสมนานเข้าไปน้ำก็เต็มโอ่งได้เหมือนกัน พวกนี้แม้จะมาจากนรก แต่ถ้าฝืนใจทำความดีไปเรื่อยๆ ชาติต่อไปก็ไปสวรรค์กับเขาได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากไปไม่ค่อยได้ เพราะเกิดมาก็ย่ำแย่เสียตั้งแต่ทีแรกแล้ว แม่โยนทิ้งกองขยะบ้าง ทำแท้งจะให้ตาย แต่ไม่ตาย คลอดมาแล้วก็ห้อยเพลี้ยเสียค่าพิกลพิการ หรือบางคนก็สติปัญญาพอมี แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ให้ยากจนขนแค้นของมันไป แต่ว่าก็พอมีโอกาสเอาตัวรอดได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครๆก็ไม่ควรจะไปประมาทใคร จะเป็นลูกขอทาน จะเป็นลูกคนจน หรือบางทีเกิดมาก็เป็นโปลิโอมาตั้งแต่เล็ก แต่ถ้าฝืนทำความดีเขาก็ไปของเขาได้ ส่วนพวกมาจากสวรรค์ เกิดมาพ่อแม่เตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อย สติปัญญาดีสมบูรณ์ บางพวกได้รับอบรมดีก็มาสร้างบุญ แล้วคนพวกนี้จะหยิบจะทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่าง เพราะบุญเก่าดี เหมือนอย่างคนตักน้ำไว้ค่อนโอ่งแล้ว พอเติมไปอีกนิด อีกขันเดียว อีกทางเดียวก็เต็มโอ่งพอดี พวกที่มาจากสวรรค์นี้พอจะหยิบจะทำอะไรก็สำเร็จเสร็จสับง่ายได้ไปหมด เหมือนใคร เหมือนอย่างสมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามบรมราชกุมารี ไม่ว่าจะทรงทำอะไรคนทั้งบ้านทั้งเมืองพร้อมที่จะช่วยพระองค์ ใครๆก็ยื่นมือเข้ามาช่วยกันเสร็จ ส่วนคนอื่นทำเสียหอบจนไม่มีให้ใครมาช่วยเลย แต่อย่างไรก็ตาม มีบางคนมาจากสวรรค์นี่แหละ พอเกิดมาแล้วก็ประมาท คิดว่าเราเจ๋งกว่าคนอื่น จะต้องไปทำดีอะไรอีก เกิดมาก็ดีอยู่แล้ว ทำไมจะต้องไปทำความดีต่อ แล้วก็กินเหล้าเมายาเงงา ของตัวไป ไม่ทำความดีต่อไป แถมยังก่อบาปเข้าตัวด้วย ละโลกไปแล้ว แทนที่จะกลับสวรรค์อีก เปล่าไปนรกเสีย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสถึงการมาเกิดไปเกิดของคนเรามีสี่แบบ ประเภทที่หนึ่ง พวกแรกคือมามืดแล้วก็ไปมืด มามืดคือมาจากนรก พอมาเกิดเป็นคนแล้ว ทำความชั่วอีกก็ต้องกลับไปนรกอีก นี่มามืดแล้วก็ไปมืด พวกที่สองคือมามืดไปสว่าง คือพ้นจากนรกขึ้นมา เกิดเป็นคนแล้ว ก็ตั้งใจทำความดีอย่างเต็มที่ พอละโลกไปแล้ว ก็ได้ไปสวรรค์กับเขาเหมือนกัน พวกที่สามคือ มาสว่างไปมืด บางคนมาจากสวรรค์แต่ลืมตัวมาจมกับอบายมุข พวกนี้มาสว่าง แต่ขากลับไปมืด พวกที่สี่คือ มาสว่างไปสว่าง ส่วนบางคนมาสว่าง คือมาจากสวรรค์ แล้วขากลับก็กลับสวรรค์ตามเดิม เพราะฉะนั้นมามืดแล้วก็ไปมืดพวกหนึ่ง มามืดแล้วไปสว่างอีกพวกหนึ่ง มาสว่างแล้วก็ไปมืดพวกหนึ่ง มาสว่างแล้วก็ไปสว่างอีกพวกหนึ่ง ตายแล้วไปไหนก็ไปกันอย่างนี้ พวกหนึ่งไปนรก พวกหนึ่งไปสวรรค์ พวกหนึ่งไปนิพพาน เพราะฉะนั้นแล้วเราควรไม่ประมาทในชีวิต จงหมั่นทำทาน รักษาศีล จะเดินสมาธิภาวนา และหาเวลาฟังธรรม เพื่อที่จะได้มีธรรมะเอาไปขัดเกลากิเลสภายในใจของเรา จะได้ดำเนินชีวิตของเรานั้นให้ถูกต้องตามคลองธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านได้ตรัสรู้เอาไว้ ให้เราได้นำไปปรับใช้ให้ถูกต้อง และชีวิตของเรานั้นจะมีความสุขความเจริญ ตลอดไป ก็ธรรมะมีไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร